มาค้นพบ สิ่งที่ซ่อนเร้นสิ่งที่มีค่าหรือที่ hidden gem อยู่นะครับ มาดูเรื่องโอกาสและศักยภาพที่สามารถไปต่อยอดได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมท้องถิ่น มองเห็นเน้นการสร้างโอกาส และความเสมอภาค เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ จริงๆแล้วเนี่ย ผมมาที่เนี่ยผมมาดูเรื่องโอกาส ไม่อยากพูดถึงเรื่องปัญหาแล้วก็ถึงแม้จะมีการใส่งบประมาณไปแล้ว มีโครงการมาแล้วนะครับ ผมว่าใส่เงินไปแล้วเนี่ยไม่ก็ไม่สำคัญเท่าการใส่ใจ นะครับ ผมลงมาที่นี่เอง ครั้งนี้จะมาอยู่สองคืน ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบเป็นสิบปีที่ไม่ได้มาค้างที่นี่ ถือว่าเป็นการแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเราจะนำความเสมอภาคความเท่าเทียมและโอกาสมาสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมอยากจะให้พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความไว้วางใจรัฐบาลนี้ วันนี้รัฐบาลก็พร้อมที่จะเป็น ตัวเชื่อม ระหว่างระหว่างประชาชนกับประชาชนในทุกๆเขตในทุกประเทศ ผมมาที่นี่ผมมา create demand ผมมาสร้างให้ให้ ทั่วโลกรู้ว่าสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นจังหวัดที่น่ามาเที่ยว แต่ถ้ามี demand มาไม่ต้องห่วงครับ ผมว่าเครื่องบินมาแน่นอน ผมว่าทุกๆคนก็อยากจะมีโอกาสอยากจะมีเงินในกระเป๋า ถ้าเศรษฐกิจดีนะครับ การมีความเสมอภาคมีความเท่าเทียมนะครับ ได้รับการศึกษาที่ถูกต้องได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกันทุกๆคนที่เป็นคนไทยเนี่ย ผมเชื่อปัญหาต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้น